สวัสดีค่ะ พี่ปายเองนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง PaiPaPai นะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีไหมคะ ส่วนพี่ปายก็สบายดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อาบูดาบีค่ะ แหมวันนี้แล้วจริงๆแล้วพี่ปายก็ไม่มีอะไรที่จะพูดเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันสิ้นปีคือวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะ ซึ่งเป็นวันสิ้น ปี อยากจะบอกจริงๆแล้วพี่ปายอยากจะอวยพรให้ทุกคนได้รับฟังนะคะว่า ปีหน้าก็คือปีใหม่แล้วนะคะ ภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็ จะย่างเข้าสู่พุทธศักราช 2564 แล้วค่ะ ซึ่งเป็นปี 2021 นะคะ คือจริงๆแล้วพี่ก็อยากจะบอกว่าปีนี้มันเป็นปีที่ไม่ดีสำหรับทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่รวมถึงพี่ปายด้วยนะคะ ก็ปีใหม่ทั้งทีแล้วก็อยากจะอวยพรให้กับ FC และก็คนที่ติดตามช่องพี่ปายเนี่ยได้แบบมีความสุขนะคะ ก็คือขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC พี่ปาย ที่เป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็พี่อยากจะบอกว่า สิ่งที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นในปีนี้ ขอให้มันเป็นสิ่งที่ ผ่านพ้นไป แล้วก็ขอให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ก็คือปีหน้าฟ้าใหม่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าค่ะ ก็ส่วนพี่ปายก็ยังอยู่ที่อาบูดาบีนะคะ เดี๋ยวต้นปีหน้าพี่ปายก็จะกลับเมืองไทยแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยมาบอกทุกคนนะคะว่า ช่วงระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่ พี่ปายก็คิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีเหตุผลที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือ พี่ปายก็ต้องตั้งหน้ารับ ว่าเราจะต้องทำอะไรกับในสิ่งที่เกิดขึ้น ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะ เกิดถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้be safe be home stay home ขอให้มีความสุขกันทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ แล้วก็ see you next year bye bye ชุกันมาสลามา ขอบคุณค่ะ Bye. ปิดยังเดี๋ยวปิด
Happy New Year, man.
Yes, Happy New Year, champagne.
Hi, my sister Jana.
<laughs>
Coba look at this way. This is Pai.
เอ้
And Lee is having his sweets. I don't know if you see.